ดีท่านผู้ชมด้วยทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ช้างอีกแล้วทุกคนอาจจะไม่ใช่ Minecraft ช้างนะคะเป็นคาโบนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ วันนี้เราทำอะไรวันนี้เราจะมาบอก seed นะคะทุกคน seed หมู่บ้านลึกลับ อาจจะไม่ลึกลับก็ได้ แต่อันนี้มันดีมากเลยทุกคนงั้นเราไปดูกันเลย อย่างแรกทุกคนไปกดสร้างแบบใหม่ปุ๊บไปที่Adventure ฮะบางนะทุกคนก็ไปพิมพ์ seed นะคะทุกคนพิมพ์ seed ว่า 999ค่ะทุกคนพิมพ์สร้าง นี่ก็เจอหมู่บ้านแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นไงว้ายเนี่ยทุกคนแล้วก็เจอ ไฟเราอะต้องไหลตลอดเลยทุกคน เนี่ยทุกคนแล้วก็อุดว้าย โอ้โหทุกคนดู มันดักว่านะทุกคนก็จะเป็นหมู่บ้านประมาณนี้เลยนะทุกคน สามารถเอาชีวิตรอดเล่นกันได้นะทุกคน ไปซีต่อไปกันเจ้า ปึ๊บ เออ ล้มเลยทุกคน <laughs> อุ้ยทุกคนเป็นไง แบบแปลกใหม่ปะ งั้นเดี๋ยวทุกคนไปดูซีต่อไปเลย ซีต่อไปของเราทุกคนเป็น หมู่บ้านทะเลทรายหมู่บ้านธรรมดาติดกัน เฮ้ย มีด้วยเหรอ งั้นเราไปดูกันกดอันนี้ทุกคนOLD นะทุกคน กดปุ๊บ พิมพ์ซีเหมือนเดิมค่ะ999เหมือนเดิม กดสร้าง นี่ค่ะทุกคนจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้ติดกันเลยนะทุกคนมี blacksmith 2อันด้วยนะทุกคน เป็นไง ดีปะ บ้านแล้วว่ามีอะไรเยอะแยะเนาะทุกคนเนาะโอ้ นี่จะเป็น blacksmith แบบนี้ทุกคนในนี้ก็สามารถ ทำของแบบ obsidian ชุดเกราะแล้วก็ แอปเปิลนะทุกคน3อัน ไปดู blacksmith อีกอันกันค่ะ อีกอันก็จะเป็น ทำได้มี ดาบกางเกงแอปเปิล3อันหมึก แล้วก็เหล็กอันหนึ่งนะคะทุกคนเป็นไงสีที่เรานำมาให้ทุกคนดีไหมล่ะ งั้นเรามาสำรวจบ้านกันค่ะทุกคนก็จะเป็นบ้านประมาณนี้เลยนะทุกคนวิ ดูบ้านดีประตูติดอยู่นะข้างในด้วยทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ลูกหมูทำไมหัวโตแต่ทำไมตัวเล็ก ค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างทุกคนแต่ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนอุ้ยดูดิทุกคน มันเป็นว้าวทุกคนเคยเห็นปะมันเป็นอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่เราเจอเลยเนี่ยโอ้โหบล็อกตรงกลางเป็นอย่างนี้ด้วยทุกคน ดูดิเฮ้ย นี่ Gravel มันอะไรอยู่ตรงนี้ คือซีดนี้แปลกมากคน ครั้งแรกที่เราพิมพ์หาเจอคือแบบ ว้าว คือแบบเราไม่เคยเจอซีดไหนเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะทุกคน คือถ้าเราปรับเป็นนะที่เราบอกเป็น OLD นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบมีขีดจำกัดนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน สามารถมาแกล้งเพื่อนได้ทุกคน มาแอบอยู่ตรงนี้ ทุบบล็อกอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถปิดแบบนี้ได้นะทุกคน เออ ดีเหมือนกันนะทุกคน ว่าเป็นพูดเป็นเล่นนะทุกคน ก็ดีมากเลยทุกคนสำหรับแบบนี้สองแบบที่เราเอาให้ดูนะทุกคน ใครจะเอาชีวิตรอดหรืออะไรนะทุกคน และโอ้ย และใครอยากให้เราเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกับน้อง EP 2 นะทุกคนก็เม้นมาเยอะๆนะ เพราะอีกไม่นานเราก็จะทำแล้ว ทุกคนดีใจไหม วู้ เราจะทำแบบหลายๆ EP นะทุกคน จนกว่าเราจะเก่งเรามีไดมงไดมอนด์อะไรเยอะๆนะทุกคน นะทุกคนคือแบบว้าว แบบนี้คือคลิปคือยอดวิวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ให้ใครมีเพื่อนหรือมีพ่อแม่ใครก็อยากขอให้มาติดตามช่องเราด้วยนะทุกคน เพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคน เราจะหาเกมดีๆ และคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมดูนะทุกคน งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย See you again.